ตู้กลับครับ มีมอไซค์ด้วย มอไซค์คันหนึ่งพอดีรถตั๋วเต็มก็เดี๋ยวนี่ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวกลับก่อนครับ เดี๋ยวพอดีรถตู้นะรถไฟนะเต็มครับเลยนั่งรถตู้กลับกัน ครับนี่เดี๋ยวพวกกัน อบอุ่นดีครับอบอุ่นอบอุ่น อบอุ่นไหมพี่เจตอบอุ่นไหม
อุ่นมากเลย
ครับเดี๋ยว น่าจะขึ้นทางด่วนก็ดีครับบรรยากาศสบายๆอยู่แล้วพวกเรา
ต้องว่ามันไม่ต้อง
ก็
ราคามันไม่ใช่ราคานั่ง
ขึ้นทางด่วนนะครับ เราขึ้นทางด่วนกลับกัน ประมาณชั่วโมงครึ่งได้ไหมพี่ ได้นะ ประมาณชั่วโมง หน้าด่าน
ก็2 ชั่วโมงอยู่แล้ว
เราขึ้นทางด่วน
ที่ว่าทางด่วน
มาหน้าด่านเลยครับตอนนี้เข้า เวียงจันทร์กันครับเดี๋ยวน่าจะไปส่งคนในรถตู้ก่อน เราตกรถครับตอนนี้เอ้ยเราตกรถไฟ ซื้อตั๋วแล้วแต่ไม่ได้ตั๋วเลยนะนั่งรถตู้กลับครับ เป็นตู้อัตโนมัติ
เอา บัตรบอก
ดูแล้ว
ซื้อ
มันไม่เสร็จอยู่เลยครับ
น้ำหนักคันหน้าเนี่ยรถมาเองครับ ขึ้นทางด่วนประมาณสักชั่วโมงกว่าๆได้
ขอบใจ
ทางด่วนนี้เพิ่งเสร็จนะ ตอนหน้ามาน่าจะมาทางด่วนกันแน่เลย
แล้วคนรู้
ก็เห็น
ได้หมดเลยในรถตู้
ไอ้พวกนั้นมันมาไงวะ
ไม่รู้น่าจะขี่มา
แต่เห็นรูปมันอยู่บนทางด่วน
รูปบนทางด่วน รอบ ทางด่วนไปบ้านเรา แค่ว่าไปทาง
ประหยัดเวลาไปเยอะเลยครับแต่ก่อนเดินทางมาวังเวียงก็
เป็นรูป
3-4 ชั่วโมงแต่ตอนนี้น่าจะชั่วโมงหนึ่งได้ครับตามที่โชเฟอร์เขาบอกครับ
ให้ดูขอบทางไปมัน
ทางด่วน
โยเย
ทางข้างจะดีครับทางเส้นใหม่
ถ้าอย่างเงี้ยเขาให้มอเตอร์ไซค์ขี่ได้
สบาย
สบายลื่นเลย
เราจะขับทางลอดอุโมงค์ครับ อุโมงค์ที่เจาะเขาไป ครับ ทางระหว่างทางนี้จะมี ทางที่เจาะทะลุภูเขา ครับ ยาวประมาณ 500 เมตรครับ ประมาณ 500 เมตร
เขาบ่ไต่ไฟ ไต่บ่ได้ ไต่
ไม่ใช่เนี่ย ยาวนี่ 875
จะได้ไต่ไฟ
เมตรนะครับ ประมาณเกือบๆ กิโล ประมาณเกือบกิโลครับ อุโมงค์ไป ครับ อุโมงค์ที่เจาะข้ามเขาไป ครับ จะยาวเกือบกิโลได้ครับตรงนี้ ครับ ไฟในอุโมงค์ก็ไม่มีเลยนะ
อุโมงค์สั้นในนี้ก็แคบแล้ว
นี่มีกี่อุโมงค์ครับเนี่ย มีอีกป่ะ มีอุโมงค์อีกไหมครับเนี่ย มีอีกครับ
มีที่นี่บ่
อ๋อ มีที่นี่ที่เดียวครับ อุโมงค์มีที่เดียวระหว่างทางหลวง
มีคนลักโลก
มาถึงหน้าด่านแล้วครับ เข้าเวียงจันทน์ครับ วิ่งมามันเกือบน่าจะชั่วโมงกว่าๆ นะครับ ก็ค่อนข้างจะเร็วกว่าทางปกตินะครับ ปกติวิ่งประมาณสัก 4 ชั่วโมงได้ เป็นทางที่ไม่ใช่ทางด่วนครับ ทางค่อนข้างจะดีนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราก็เตรียมเข้าไป เวียงจันทน์แล้วก็เดี๋ยวจะข้ามไปหนองคายนะครับ ค่าทางด่วนเท่าไหร่นะพี่
165,000
ค่าทางด่วนนี่ 165,000 ครับ กีบ ครับ 300 กว่าบาท ประมาณ 300 กว่าบาทครับ 165,000 300 กว่าบาทได้ หน้าด่านวันนี้รถค่อนข้างจะเยอะแล้วนี่ ครับ ข้ามกลับมาแล้วครับ ฝั่งไทย
ปกติแล้ว ปกติแล้ว
รับกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้
ใครพี่ สะพานเนี่ยของใคร คนละครึ่งเหรอ
ใช่พี่ใช่ใช่
ไม่ใช่
ใช่พี่ใช่ใช่ไปนี้นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ป้ายชี้ทางนี้นี่
หมายถึงมอเตอร์เวย์อ่ะ
เออเราไปมอเตอร์เวย์พี่ มันขึ้นมอเตอร์เวย์ชัวร์ชัวร์พี่ชัวร์
แล้วก็รู้
ไปมอเตอร์เวย์เส้นใหม่เดี๋ยว
ฮะ
ลองดูไปมอเตอร์เวย์ถนนใหม่ เขาบอกขึ้นฟรีอ่ะพี่ขึ้น ไปลองดูมอเตอร์เวย์เส้นใหม่ดิครับ เดี๋ยวขากลับจาก ไหนหนองคาย เดี๋ยวเราเข้าไปเส้นมอเตอร์เวย์ M6 ดูครับ เห็นว่าขึ้นได้ฟรี 28ถึง31เดี๋ยวลองดูว่ามันจะฟรีจริงเปล่าหรือว่าจะลงหรือเปล่าลองดูครับ เป็นทางเลี่ยงเมืองมาทางชัยภูมิ เดี๋ยวลองขึ้นดู ครับลองดูนี่เดี๋ยวขึ้น M8 เอ้ย M6 M6 นี่ได้ขึ้นฟรี เดี๋ยวลองดูทางขึ้นมันมีป้ายบอกตลอดทางครับป้ายทั่วไป
เนี่ย M6 เลย3.3ปิ๊ก3.2ยาวไป ข้ามมาทำอะไรมา ไก่มาล่ากินไก่มาล่าคนขึ้นโทเวย์900 เมตรเลี้ยวซ้ายตรงนี้
เปิดเห็นป้ายบอกเปิดทำการประมาณเมษา แต่นี่เหมือนเป็นน่าจะเป็นทดลองวิ่งอะ
เมษาปีหน้าเหรอ
ปีนี้แหละ เฮ้ยปีหน้าแหละ
โนนไทยชัยภูมิ
พี่ออสนี่หาทางไม่ให้ผมไปโคราชเลย
พี่ไม่ได้มาสะดวกไง
นิสัยอย่างนี้ ผมว่าจะหลอกให้ไปโคราช
หาหลบเหรอ
จะมีแยกเนี่ย นี่ปากช่องกรุงเทพครับเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไป
400 เมตร นี่แหละ
เลี้ยวซ้ายเข้าไป
โอเค
เดี๋ยวเราลองขึ้น เส้นทางใหม่ทางด่วนดูครับทริปนี้เราโชคดีได้ขึ้นสองเส้นทาง
ไอ้พวกนี้อะไรกันวะ
ไอ้เหี้ยเราต้องไปช่องนู้น
อ้าว
เฮ้ยใช่ปะไปก่อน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 
ถูกแล้ว
ไปก่อนไป มันมีป้ายบอกให้เป็นปากช่องอ่ะมันไปรวมตรงนู้นใช่ปะ
ตรงนี้ถูกแล้วปิ๊กถูกแล้ว มาเจอกันเหมือนเดิม
เจอนะ
เจอกันเหมือนเดิม
มันเลยชะงักไง
เออ
ทริปนี้โชคดีอ่ะ ได้เที่ยวทางด่วนสองที่ทางด่วนใหม่ลาวตัดลาวกับทางด่วนที่ไทย ไอ้มอเตอร์เวย์ไทย
ถ้าวิ่งเกิน100แล้วระวัง
เนี่ย นิวทาง
ไม่นะว่ามันเป็นไอ้นั่น
เรียกมา
เออเขาเรียกอะไรนะเปิดใน PC
โอ้โล่งเลย นี่เลี้ยวเรียกมาทางนี้ทางนู้นน่าจะติดอยู่ไม่รู้ เป็นเส้นทดลองวิ่งครับ น่าจะต้องเติมน้ำมันมาบ้างน้ำมันหมดนี่นรกเลยเนี่ย เส้นนี้สระบุรี165 โล ห้องน้ำไม่น่าจะมีอะไรเนี่ย
นะ
ไม่น่ามีห้องน้ำ น่าจะมีห้องน้ำ
ข้าว
โชเฟอร์เปลี่ยนนะ ข้าวน่าจะไปกินนู่นแล้วสระบุรีแล้วมั้งดูแล้วลงสระบุรี ดูแล้วอ่ะ ถนนโล่งๆเลยวันนี้ เมษา
มันคอมาอยู่ไม่ใช่เหรอเออ ใช่ไหม 300
กูวิ่งข้างล่างดีวะ
มัน400เหรอทางด่วน
เกือบเกือบ400มันเคาะมาอยู่นะ
ผมว่ามันก็เร็วนะ น้อยก็เอารถเส้นนู้นออกมานี่หน่อยหน่อยนะผมว่านะ แบ่งรถกันมาน่าจะวิ่งดีขึ้นนะ มันจะที่ลุ่มแม่งเยอะมากเลย น้ำดีอ่ะ สระบุรี158 โล นาเต็มเลย เกือบหลง ทางมันก็มีป้ายอะ <laughs> ตอนนี้
ตะวันตกเฉียงใต้ไปยังเมืองหมายเลข2068 ขับต่อไปอีก
ถึงตรงทางแยกงง จะตัดไปสายหมายเลข2กับ M6 มันจะเข้าเส้นมอเตอร์
เออทำเหมือนพัทยาเลย
500 เมตร ตัดเข้าไปยังถนนหมายเลข
เนี่ยกลับมาเส้นเดิมครับนี่เกือบหลงไปเส้นเก่ามิตรภาพ เนี่ยกลับแล้วครับ โล่งๆเลยซัดกันยาวๆอย่างเงี้ย นี่ถนนค่อนข้างจะโล่งแล้ว เขาให้ใช้ชั่วคราว
อ๋อ
30 ถึง 31เดี๋ยวเบี่ยงขึ้นเลย ใช้ชั่วคราวถึง 31เปิดจริงน่าจะเมษา ก็มีป้ายบอกตลอดทางครับ ชั่วคราวชั่วคราว ก็เอา
ไงต่อ
ไปเรื่อยไปเรื่อยเดี๋ยวก่อน
เปิดใช้ขาเข้า
นี่มันให้เลือกซ้ายนี่ป่ะ ปากช่องกรุงเทพเนี่ย มองขวาเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาแล้ว เส้น 63 โลถึงปากช่อง ทางยังงงๆอยู่นะมัน
ทางด่วนไปตามถนนหมายเลข 6 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
Google เปิดเจอไหมพี่ พี่เอ
ครับ
Google ขึ้นแบบขึ้นอยู่นะ
มันขึ้นอย่างเงี้ยมันขึ้นพอเดี๋ยวพอถึงทางออกมันก็จะให้ออกเพราะเหมือนกับมันยังไม่ได้สำรวจ
อ๋อ
แต่ของเราอะน่าจะตรงออกแต่เส้นทางเดิมมันจะวนออกซ้าย
เรา ไปตามป้ายไหมนะ
ของเราตามป้ายปิ๊กมองป้ายน้ำเงินอย่างเดียวอะ ป้ายอะไรมอเตอร์เวย์อะไปดูแบบไม่ได้แล้ว
สระบุรีแมปมันไม่ตรงแมปมันยังไม่มีนะ
แบบมันยังไม่ตัดพี่ยังไม่สำรวจเพราะมันยังไม่เปิดใช้ไง
แมปมันยังไม่มีนะ
ดูป้ายน้ำเงินป้ายมอเตอร์เวย์ไว้สระบุรีไอ้นั่นน่ะปากช่อง
หลังไม่จิต โล่งๆเลย ไม่ใช่ไปถึงแม่งทางตันต้องย้อนกลับมาเดิมเพราะว่า
นอนโคราช
<laughs> โคราช
ออกไม่ได้เนี่ยปิด
เส้นนี้ปิดอยู่ด้วย
เริ่มเข้ามากันแล้วนี่
เริ่มเขาเริ่มรู้กันนะ
นะ เริ่มเข้ามากันแล้วนี่ มันมีทางเข้าตรงไหนวะแน่เลย
เข้าจากทางสีคิ้วมาเปล่าน่าจะสีคิ้วอ่ะ เริ่มมีรถเข้ากันบ้างนะครับตอนเส้นนี้ โอ้ยเหี้ย ทาง
ไม่ดี
กังหันลำตะคองครับตรงนี้ เส้น M6 ครับ อนาคตเนี่ยน่าจะดีเลย วิวสวยครับเส้นนี้ ตรงอย่างเดียว ทางเบี่ยงมัน ทางเบี่ยงเลย
เออขึ้นข้างบนจริงด้วย
เส้นนี้ครับ
เส้นนี้ยังไม่มีสำรวจในแมปไม่มี
ยังไม่มีนะพี่
ไม่มี อันนี้ออกซ้ายวิ่งทางดำเลย ไม่มีเส้นนี้ยังไม่มีสำรวจ
นี่สะพานขึ้น ทางลำตะคองนะครับตอนนี้ เส้นนี้เร็วเลยสบายเลย ดีนะเปิด Google มาเจอพอดีดูเล่นๆ
ในแมปก็ไม่มีแสดงว่ายังไม่สำรวจเราไม่เปิด
อันนี้ครับ สะพานเราขึ้นมานี่กังหันสวยครับวิว นี่เห็นกังหันด้วยครับ
สบายแล้วเรา
สบายเดี๋ยวลงปากช่องก็รู้
มันลงนู่นนี่เลยนี่ลงมวกเหล็กเลยมั้ง
ไม่มันเขียนมาแค่ปากช่อง
อ๋อเหรอ
เพราะเราสบายแล้ว
ซ้ายนี้
เราไม่ต้องผ่านตรง
เนี่ยดูข้างล่างดิ
สูงเนินตรง
นี่ข้างล่างเรามาข้างล่างนี้เยอะครับรถเยอะดีเราขึ้นมาข้างบน หนีขึ้นมาก่อน
อ้าวทำไมไม่ติดวะ
ฮะ เอ้ามันจะมาบอกว่ามันจบกันนะเว้ย
ยัง ไปยาว นี่ไปลงมวกเหล็กได้เลยนะที่พี่ดูใน Google นะ ลงมวกเหล็กได้เลยนะ
อ้าวเมื่อกี้มันเขียนว่าปากช่อง
ลงมวกเหล็กได้เลยนะ
อ๋อ
นี่ลำตะคองครับวิวสวยครับใน โชคดีไปแล้วขึ้นมา
เนี่ยข้างล่างดูรถข้างล่าง
ดูข้างล่างแน่นเลยนะ
สบายแล้ว
นี่ครับลำตะคอง
นักขี่รามะ
ขี่ลามะ
ลงข้าว
ไปกินมวกเหล็กได้มั้ย
นี่สิกินตลาดไทย
ฮะ
กินตลาดไทย
ต้องถึงแล้ว
เราต้องไปไหนนะปิ๊กไปจอดรถที่ไหนนะ
ของที่ดินเนี่ยมั้ง
ที่ดินเหรอ ที่ดินที่ไหนนะ
แถวหลักสี่อะพี่
ไปถูกแล้วปิ๊กไว้ได้เข้าตอนเมือง ดูนี่เดี๋ยวก็ไอ้นี่แล้ว สระบุรีแล้ว
นี่โอ้โหวิวสวยเลยนี่
แต่ฝั่งขาออกมันก็ไม่ให้ใช้แล้วนะใช่ป่ะฝั่งขาออกมันให้ใช้เมื่อวันนั้นนะ
ใช่
มันให้วันออก2 วันแล้วก็วันกลับ2 วัน
ไม่รู้วันนี้ลงได้ถึงไหนไม่รู้ตอนที่เราขึ้นมา ให้ลงมวกเหล็กได้ไหม ข้างล่างติดเลยครับ ข้างล่างก็เริ่มสะสมแล้ว
โชคดี
มีวันหยุดยาว4 วันด้วย
มันไม่มีทางให้ขึ้นด้วยนะเว้ย
มีขึ้นที่เดียวเลยอะ
ให้ข้างล่างมาระบายขึ้นมา
มีเวลาตีทะเลเยอะ ยิ้มกัน ตาสว่างเนี่ย